ค่ะกลับเข้าสู่รายการได้ข่าวว่าในช่วงขอเล่าเข้มๆนะคะ วันนี้เรามีอัปเดตข่าวบันเทิงอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ค่ะ โอ้ยมีมากมายก่ายกองมาที่ข่าวแรกเลย หลุยส์สกอต
ข่าวใครเอ่ย
หลุยส์สกอต
โอ้ยฟอลคอน
โอ้ย จะเป็นแม่มะลิขึ้นมาทันใดนะคะ หลุยส์สกอตเจอดราม่าเบาๆนะคะ ตอบคำถามซื้อบ้านที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
อยากอวดรวยหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าใช้เงินที่เก็บหอมรอมริบเนี่ยมาซื้อที่ดินไว้ที่เพื่อที่ญี่ปุ่นเพื่อปลูกบ้านกลางหิมะด้วยนะ
โอ้ ว้าว
ไม่ทัน ยังไม่ทันใดเลยเนี่ยหนุ่มหลุยส์สกอตและหวานใจสาวนุ่นรมิดาเนี่ยก็มีทั้งแฟนคลับมาแสดงความยินดีในการลงทุนครั้งนี้เนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนที่ไม่เข้าใจก็ถามว่าเอ๊ะตั้งคำถามว่า
อืม
หลุยส์สกอตเนี่ยที่ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยอยากจะอวดรวยหรือเปล่า
โอ้ย
ล่าสุดเนี่ยหนุ่มหลุยส์สกอตนะคะก็ได้ออกมาเผยให้ฟังว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยตนทราบแล้วว่ามีข่าวกระแสข่าวนี้แล้วตนก็ตอบว่าที่ตอบไปอย่างนั้นเพราะว่าถูกถามแบบนั้นตนก็เลยตอบว่าก็ซื้อจริงๆตอบตามความจริงตรงๆไปนะคะแล้วก็ไม่ได้จะอวดอะไรเพราะว่ามันเป็นเพียงที่ดินเฉยๆยังไม่มีการสร้างบ้านด้วยซ้ำไป
อืม โอ
เป็นการซื้อที่ดินเอาไว้ที่ญี่ปุ่น
้ย อิจฉาสาวนุ่นอ่ะ
ฉันก็อยากจะเป็นพี่แย้ม
เอ้ย ค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะเป๊ะแค่ไหนถามใจดูแก้มวิชญานีโชว์ซิกแพคที่เกิดจากวินัยล้วนๆเลยทีเดียวนะคะ กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะคะสำหรับสาวแก้มวิชญานีเปียกินนักร้องสาวเสียงดีของประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งแก้มคอนเสิร์ต My First Time จะจัดขึ้นในวันที่ 19-20 พฤษภาคมนี้ พวกเราเนี่ยเลยจะมีโอกาสได้เห็นกันว่าเธอเนี่ยฟิตร่างกายเตรียมพร้อมกับการทำโชว์ที่จะออกมาดีที่สุดนะคะ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์แฟนๆที่สุดนะตอนนี้ก็คือรูปร่างของเธอนั่นเองที่
ค่ะ
firm สุดๆเนี่ยสาวแก้มเนี่ยได้ออกมาบอกว่าโพสต์ลง Instagram นะคะ โดยเป็นรูปที่สาวแก้มเนี่ยกำลังออกกำลังกายอยู่ แน่นอนว่าสิ่งที่สะดุดตาที่สุดเนี่ยในร่างกายของเธอก็คงจะเป็นดูสิคะซิกแพค
1 2 3 4 5 6
โอ้ย
ซิกแพค
ซิกแพคนั่นเองนะคะ
โอ้โห
พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า Nine Day Life แก้มคอนเสิร์ต My First Time Work Harder ก่อนซ้อมคอนเสิร์ตขอหน่อย เพื่อความแข็งแรงของร่างกายและสุขภาพที่ดีงาม เราอยากมีสิ่งเหล่านี้สิ่งสำคัญคือวินัย และลงมือทำจริงๆค่ะ
ค่ะ
อย่ารอพรุ่งนี้ทำเลยค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน โอ้ย
ฟังแล้วดิฉันอยากจะไปยิมเดี๋ยวนี้
มีเกิดแรงบันดาลใจแรงฮึกเหิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากจะมีซิกแพคกับเขาบ้าง
อยากมีบ้างแต่เป็นคนไม่มีวินัยเลย
<laughs> จริงเหรอเป็นวินัยไกรบุตรวินัยพันธุรัตน์หรืออะไรเงี้ยไม่มี <laughs> งง
ค่ะ ค่ะซึ่งนับเป็นความสำเร็จเลยนะคะที่เธอเนี่ย ฟิตหุ่นขนาดนี้เพื่อที่จะเตรียมคอนเสิร์ตซึ่ง
ฟิต
เธอเนี่ยจะต้องออกมาโชว์สัดส่วนร่างกายสวยๆเนี่ยให้เห็นในเต็มตาในคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนค่ะ
คอนเสิร์ตนี้ต้องเต็มจัดเต็มแต่งองค์ทรงเครื่องโชว์จัดเต็มเลยทีเดียว
จริง ต้องไปดูรูปภาพและหลังจากคอนเสิร์ต
นะคะสำหรับสาวแก้มวิชญานีคนนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วนี่อยากจะบอกว่าทาง Bright TV ช่อง 20 ของเราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาฝากด้วยนะคะ
ค่ะเป็น PR ของ Bright TV นะคะตอนนี้นะคะเราเปิดโอกาสใช่
เปิดโอกาส ให้นักศึกษานะคะไฟแรงนะคะทุกสถาบันที่กำลังอยากมีประสบการณ์ได้ทดลองการเป็นพิธีกรนะคะและผู้ประกาศข่าวในรูปแบบที่ทันสมัยทันทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นมาคู่หรือมาเดี่ยวก็มาได้นะคะ
ใช่นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะส่งคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองรูปแบบของตัวเองนะคะความยาว 3-5 นาทีและส่งมาที่อีเมลตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในช่วงนี้เนี่ย รายการเราหมดลงแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไวจัง
อัปเดตมาเยอะแยะมากมาย
ใช่แป๊บเดียวเองเนาะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใหม่
ค่ะ เราต้องมาใหม่แน่นอน
<laughs>
โอเคงั้นเราอัปเดตข่าวบันเทิงมาพอสมควรแล้ววันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
กับรายการได้ข่าวว่าค่ะทุกวันอังคารนะคะ 12:55 น.ถึง 13:25 น.นะคะทางช่อง Bright TV ช่อง 20 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ